อ่ะมาแสดงความยินดีกับคู่นี้กันหน่อยดีกว่านะคะ ผ่านไปเรียบร้อยแล้วสำหรับงานฉลองวิวาห์ของคู่พระนางซีศิวัฒน์และก็เอมมี่กลิ่นประทุมนะคะ เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาที่โรงแรมพลาซ่าแอทธินีนะคะ โอ้โห ดาราไปกันเยอะมากเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นคุณนุ่นวรนุชชมพู่อารยาเมพิชนาธเคลลี่ธนภัทรนิววงศกรเติ้ลธนพลเป้ยปานวาดก็มากับสามีนะคะ พี่ดูสัญญา แล้วก็คุณเบ้งเบ้นคุณมิก คุณหนิงสไลชาด
ตอนแรก ลุ้นอีกหนึ่งคู่อยากจะ
คือ
คือ
เห็นมาออกงานคู่กันจังเลย
ใครจ๊ะเจ๊
เป๊กสัญชัยกับธัญญาทำไมเห็นแต่เป๊กสัญชัยไปนะ
ไปกับลียา
ธัญญา
ไม่ก็จริง
อ๋อเหรอ
ๆ จะไปแหละ แต่ว่าทำงานเลิกช้าไงไปไม่ทันก็เลย
อ๋อ
อ๋อ
มีตัวแทนเป็นลูกสาวกับพี่เป๊กไปด้วยกัน
อ๋อสรุปไปด้วยกันเป็นงานแต่งงานคู่ที่จัดงานแต่งงานบ่อยที่สุด
ใช่
ครับเจ๊ครับ
บ่อยมากบ่อยจริง
สามครั้ง
โอ้โห
คือจำได้ไหมเมื่อเดือนมิถุนายนเอ้ยไม่ใช่มีนาคมจัดที่ภูเก็ตเป็นพ
ฮะ
ฮะ
รีเวดดิ้งแล้วก็เมื่อวันที่ แปด มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ก็เข้าพิธีสมรสแบบไทยที่วัง
จักรพงศ์ฮะ
จักรพงศ์แล้วก็จดทะเบียนสมรสกันด้วย
อืม
แล้วก็ล่าสุดเมื่อวันเสาร์ที่ สิบแปด ก็เป็นงานฉลองเยอะนะสามงานด้วยกัน
เขาก็ถามว่าจะไปฮันนีมูนกันที่ไหนเขาก็ถามกันจะไปฮันนีมูนกันที่ไหนเนี่ยทั้งคู่บอกว่ายุโรป
ครับ โอ้ไปยุโรป
อืม
ส่วนเรื่องทายาทเนี่ยต้องรอไปก่อนนะฮะเพราะว่ายังสนุกกับการทำงานมีคนถามกันอีกว่าเจ้าบ่าวกลัวเมียไหม
เลย อันนี้คิดว่ากลัวไหม
เขาบอกไม่ได้กลัวหรอกครับแต่มองว่ามันเป็นหน้าที่ของสามีมากกว่าที่เขาต้องการอะไรแล้วเราจะดูแลเขาได้ยังไง
อ
แม่
ื
สุดยอดเลยก็ต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะครับขอให้มีความสุขถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะครับผม
ม
นกกระบองจริงๆ
ใช่กระบองจริง
กระบองจริงๆหลังๆนี่สิ
จริง ใส่ซองหรือเปล่าใส่ซองไปเท่าไหร่
ฉัน ฮะ ไม่ใช่ฉันสังเกตกระบองบ่อยมากหลังๆเนี่ย
เดี๋ยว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 
happy มากกระบองของจริงๆเนี่ยนะ
คุณซีเนี่ยนะ
โอ้โหหลังๆนี่กระบองจริงๆ